เอาคนปัก เอ็ม พี มา
มึงเห็นไหมปืนเขาอยู่บนเขามันจะมีตัวยิงฟรีนะปืนเขาอยู่บนเขาใช่ไหม
หลังบ้านเราเขาวนมาเขาวนมาหลังบ้านเรา
ในแลนเอาดิ
เขาวนมาหลังบ้านเรา
ในแลนนี่เอาในแลนนี่ในแลนเนี่ยในแลน
ชนกันหน่อยดิอย่าห้อยหลังเยอะดิ
เอาหน่อยล่วงเอาหน่อยปิดดิปิดดิตัวนี้ปิดก่อน
โทษนะโทษนะมันต้องทะลุว่ะ
ตัวนึงตัวนึงหลักไฟมัน
มึงอย่าเล่นมั่วอย่าเล่นมั่วปืนอ่ะปืนอ่ะอยู่ตรงไหนโฟกัส ตรงนั้นอ่ะในแลนอ่ะในแลนอ่ะกลับมากลับมา
มาเล่นในแลนหรือเล่น
ครับฝั่งขวาปืนล่วงเยอะนะพี่ฝั่งขวาปืนล่วงหมดฝั่งขวา
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel GGB Studio นะครับ ก่อนเข้าไปหาคลิปฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาทุกคนไปย้อนชมการซ้อมทีมเมื่อคืน เชื่อว่าแฟนๆ Diamond Head รวมถึงแฟนๆดูไว้น่าจะรับชมกันนะสำหรับการซ้อมทีมเมื่อวานคือก็ต้องบอกเลยว่าโคตรมันแล้วแอดก็อยากดูมานานแล้วนะครับสำหรับ Diamond Head Gen Star Town นะครับ พบกับดูไว้นะครับ ซึ่งวันแรกก่อนหน้านี้ถ้าใครชมก็เป็นการพบกันระหว่าง Diamond Head เหมือนกัน แต่ว่ารอบแรกนั้นเป็น Diamond Head Gen Summer นะครับพบกับดูไว้นะครับ ส่วนรอบนี้เป็น Gen Star Town เนาะ ก็ต้องบอกว่า Gen Star Town เนี่ยเอาเรื่องนะ นะครับ ถ้าใครชม story ใน Star Town เนี่ยคือต้องบอกว่า fight แข็งจริงแล้วก็วิธีการเล่นค่อนข้างเป็นระบบการกักศพตัวปืนวง fight ปืนบนรถคือ เล่นโคตรดี อันนี้อันนี้แอดยอมรับจริงว่า Diamond Head Gen Star Town เล่นดีจริงๆนะครับ ซึ่งเมื่อวานก็มีการซ้อมกัน สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็เป็นการซ้อมแบบไม่เอาศพออกนั่นเอง สามารถกักศพได้ในรอบๆวง fight แต่ไม่สามารถเอาศพขึ้นรถได้ ส่วนในแบบที่สองนั่นคือการซ้อมแบบเอาศพขึ้นรถไปกักได้นั่นเองนะครับ ในรอบแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าสู้กันอย่างสนุกละครับ แต่ว่ารูปเกมจะไปในฝั่งดูไว้ ซึ่งดูไว้เนี่ยเล่นโคตรดี fight แข็งแล้วปืนเขาเล่นกันได้ทุกคนเลย ถ้าใครดูนะ คือกักศพเร็วนะครับ กักศพเร็วคือดึงศพเร็วมากอะ fight แป๊บเดียวเนี่ยเขาดึงศพไปแล้วในฝั่งของดูไว้อะเออ คือล้มปุ๊บดึงศพกักเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเองเนี่ยเมื่อสถานการณ์ไม่ดีเนี่ยสามารถที่จะ ย้ายศพคือย้ายศพได้แบบรอบทิศทางเอางี้ดีกว่านะครับ ซึ่งในรอบแรกถ้าใครดูนะก็คือ Diamond Head Gen Summer อ่ะโอ้โห สู้ไม่ได้เลยสู้ยากมากๆ คือ fight นี่โดนกลืนเร็วแล้วแบบปืนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย สู้ไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้เจอเจนสตาร์ทาวก็มีภาพมากขึ้นนะครับเจนสตาร์ทาวเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าดึงศพชุบเร็วเหมือนกัน นะครับ แต่ว่ารูปแบบการเล่นแบบไม่เอาศพออกเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้จากที่ดูนะ ก็คือพอสู้กับดูไว้ได้ แต่ก็ไม่ได้ถือว่า เล่นดีนะครับ แต่ว่าดูไว้เนี่ยโอ้โห โคตรเร็วเล่นเร็วมากคือ Diamond Head กว่าจะเอาชนะ fight ได้จริงๆอ่ะคือยื้อ fight โคตรนานนะต้องมี สิบถึงสิบห้า นาทีอะนะครับต่อ fight นะที่ที่ยื้อถึงจะเอาชนะดูไว้ได้ นะครับ ส่วนแต้มที่เอาชนะเนี่ยไม่แน่ใจว่าดูไว้เอาชนะไป สี่ ต่อ สาม หรือ สี่ ต่อ สอง ในรูปแบบของการซ้อมแบบแรกนะนะครับ แล้วทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นรูปแบบแบบการเอาศพขึ้นรถ สามารถเอาศพกักได้ อันนี้คือรูปแบบที่ Diamond Head Gen Star Town ถนัดนั่นเอง ก็ต้องบอกว่า เออ ถนัดจริงนะครับ รูปเกมคือเปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนไปเลย คือด้วยการเอาศพออกเนี่ย ทุกอย่างมันจะค่อนข้างที่จะละเอียด นั่นก็คือ การวางจุด อี เอ็ม พี ก็สำคัญนะครับ เป็นการเบรกไม่ให้อีกฝั่งเนี่ยสามารถที่จะเอารถแล้วเอาศพไปกักได้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าคนที่วาง อี เอ็ม พี ของ Diamond Head เล่นดีนะครับ แล้วก็ปืนวงนอกที่ตามศพเนี่ยจะมีคนที่คอยตามศพที่ตัวปืนบนรถอ่ะ เออ เล่นโคตรดี อันนี้คือจริงๆนะ Diamond Head เล่นปืนบนรถโคตรดีนะครับ เอาศพออกเร็วจนแบบ ดูไว้เล่นยากอ่ะ เออ เล่นยากไปเลยอ่ะ อ่า สังเกตได้ชัดถ้าใครดูแฟนๆ Diamond Head รวมถึงแฟนๆดูไว้นะ จะสังเกตได้ชัดว่า Diamond Head มันกักศพค่อนข้างที่จะหลากหลาย ซอกตึกซอกอะไรแบบเนี้ยจะมีรูปแบบเล่นที่แบบพลิกแพลงอ่ะ แล้วแล้วที่สำคัญอ่ะ อ่า หัวแก๊งอย่างสเก็ตอ่ะ รู้สึกว่า โอ้โห คอทีมดีแล้วเล่นปืนดีด้วย คือครบเครื่องนะ เออ เมื่อวานอ่ะ เมื่อวานแอดดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย สเก็ตมันครบเครื่องจริงว่ะ ไม้ก็ไม้ก็ได้ปืนก็พิ้ว แล้วที่สำคัญคอทีมได้ดีจัดๆเลยนะครับ เลยทำให้รูปแบบการเล่นแบบเอาศพออกเนี่ย ดูไว้ก็เหมือนจะโดน เบรกไปเลยอ่ะ คือไม่ให้ขึ้นรถเลยอ่ะ คือรถรถที่เล่นปืนของดูไว้เนี่ยโดนวาง อี เอ็ม พี ไว้หมดนะครับ แล้วก็โดนบีบให้เล่นแค่ ในวง fight เท่านั้นเองแล้ว Diamond Head ก็เอาศพออกไปเรื่อยๆ ก็คือแพ้ไปในหลายๆ fight แต่ก็ต้องบอกว่าสนุก สนุกแล้ว รู้สึกว่าหลังๆมาดูไว้ก็เริ่มเล่นเล่นดีขึ้นนะแอดรู้สึกว่าดูไว้เนี่ยเขาปรับแผนปรับเปลี่ยนแผนได้ดีอ่ะอืม แต่ว่าวิธีการเล่นเอาศพออก อันนี้คือต้องยอมรับจริงๆว่า Diamond Head มันมันโหดจริงว่ะ เออ ในถ้าในเมืองสตาร์ทาวน์เนี่ย แอดมองว่าก็จะมีแก๊งก็คือไร้ลักแหละที่ที่เบียดกับ Diamond Head แต่ก็ยังไม่เคยชนกันนะ ตรงๆ ยังไม่มี story แต่ แต่เหมือนกับว่าจะมี story ใหญ่ของสองแก๊งนี้เหมือนกัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าไร้ลักก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันการเอาศพออกคือเล่นดีเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ